สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาหก โมงครึ่งตอนเช้าก็ จริงๆแล้ววันนี้ จะต้องไปภูเก็ตเนาะจะต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อขับรถไป แต่ว่า เมื่อคืนนอนคิดแบบนอนไม่หลับ ก็เลยแบบ เฮ้ยทำไงนอนไม่หลับจะต้องตื่นไปขับรถอย่างเงี้ยกลัวแบบ ขับไม่ถึงกลัวง่วงนอนกลัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจ จองตั๋วเครื่องบิน <laughs> ไฟเก้าโมงเช้าก็เลยไปไปเครื่องบินแทน ก็เดี๋ยวรอเจ็ดโมงเช้า ไปสนามบินนะฮะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่ภูเก็ต ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะ เพิ่ง ทานข้าวเสร็จ ก็นั่งรอเช็คอิน ตอนสักแปดโมง ก็ตอนนี้เรามากินข้าวมื้อแรกกันที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ เรามากันที่ ร้านน้ำย้อยมันเป็นร้านมิชลินเหรอ
นู่นไงป้าย ใช่นี่มิชลินมิชลิน
ใช่ เรามาดูธุรกิจ <laughs> มาดูธุรกิจร้านชาวบ้านเขา
จ้าว่าเป็นยังไงเช็คราคา
ว่าเขาทำยังไงให้ได้มิชลินเออ
อ่าถึงร้านแล้วค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดี เราต้องมาดูตลาดนะฮะ
ที่จอดรถเขาเยอะอยู่นะเห็นไหม
ร้านน้ำย้อย นี่คือแต่ว่าเล็กเยอะแล้วใช่ไหม อ๋อสำหรับในเมืองใช่ไหมแค่ อ๋อ นี่คือในเมืองนี่คือเยอะก็เยอะอยู่ โอเค สวัสดีครับ สองท่าน นี่บรรยากาศในร้าน ฝั่งนู้นไหม ตรงตรงกลางนี้เลย ไม่รู้ว่าได้ได้ทั้งนั้นแหละ ตัวก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ได้ เมื่อกี้ สั่งเป็นแกงคั่ว
แกง เห็ดแครง
เห็ดแครง ใบเหลียงผัดไข่ใส่วุ้นเส้น ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เคยกินแต่เราอยากลองดูว่าที่ภูเก็ตเป็นยังไง
เออ
เออรสชาติบวกกับความความใบเหลียง
เออ
ว่ามันแก่ไหม
แก่แก่แก่ผสมผสมไม่ได้เลือกไม่ได้เลือก
แก่ แก่ไหมเออ แล้วก็ อีกอันนึงอะไรวะ อ๋อยำมะเขือยาว
โอเค
ชอบกินอยู่แล้ว
กินอยู่แล้วมะเขือ
ใช่แต่มันทำมันทำยากมันต้องไปเผาก่อนแล้วมาลอกไงแล้วมาลอกไง
อ๋อมันนุ่มๆอืม
เออ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า
ได้
มันจะแซ่บไหม มาแล้วจ้า อันนี้เป็นเมนู ยำมะเขือยาว หมูสับ แล้วก็ ใบเหลียงผัดไข่ใส่วุ้นเส้นด้วย เราสั่งสามอย่างเพราะเราเราจะเก็บท้องไว้กินอย่างอื่นด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น แกงคั่ว เห็ดแครงใส่กุ้ง นะจ๊ะ วิจารณ์เป็นหมึกแดงเลยมึง
เออ
วิจารณ์ซับวิดีโอกูตัดต่อลงไม่ได้เลย
เออ
กลัวกลัวโดนฟ้อง
อ๋อนี่อันนี้อันนี้นี่อยู่เหรอตัดเนื้ออยู่เหรอชิบหายละ
ใช่ไหม นี่เป็น ยำมะเขือ
อ๋อเหรอคะโอเคค่ะ
อืม
เป็นสูตรเป็นสูตร
รสชาติดี
อร่อยไหมนุ่มไหมมะเขือเผาเผาได้ได้เผาไหม
มันได้เผาได้กลิ่นเผาด้วยดีแต่แค่ยังไม่นิ่มแบบที่เรากิน
กูเคยกินเวอร์ชันแบบนิ่มๆเลยอ่ะ
อืม อันนั้นแบบ
แถบแถบแรงนี่แถบแรง
ไม่แต่ว่าถ้านิ่มแบบนั้นนั้น ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องทำมาหากินเพราะจะแกะยาก
นาน อ๋อโอเค
แต่มะเขือมันจะอร่อยนะ มาลองสิ่งที่เรากินทุกวัน ว่าเป็นอย่างไร
อันนี้อันนี้อ่อนไหมนี่ก็มีแก่ผสมอยู่นะ
ต้องมาลองดู ที่นี่หายากนะใบเหลียง
ไม่ยากนะจริงๆยิ่งตัวเมืองพังงาปลูกเยอะเลยเนี่ย
จริงเหรอ หาดใหญ่นี่คือต้องจองนะ
ตามตลาดตามคือตามตลาดนี่เต็มเลยมีทุกหลาดมีทุกหลาด
หนึ่ง โลละเป็นร้อยโลเป็นร้อยนะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่เข้าไม่ไม่จ่ายหลาดมานะ
อืม
เป็นไงจ๊ะ
รสชาติโอเค
ออกเค็มๆใช่ไหม
ไม่เค็มไม่เค็มไม่เค็มเขาทำโอเคเลย
โอเคใช่หอมหอมหอมซีอิ๊วใช่ไหม
แต่มีแต่มีใบแก่
เออได้ลูก
อืมแต่ เกลือ
แก่เยอะแก่เยอะ
อร่อย
อร่อยนะโอเค
ไม่แปลกเลยพี่ชลินอร่อยอร่อยจริง เผ็ดแรงก็หากินยาก เครื่องแกงจะต่างจากที่ ที่บ้านเรา ผมไม่ติดติดติดกินหวานนะ อืม แปลกดี ต่างจากร้านอื่นอ่ะ ร้านนี้ไม่ค่อยหวานมาก ไม่ค่อยติดเครื่องแกงหวานแล้วก็ รสชาติร้านเนี้ย เผ็ดแบบ ความใต้พุ่งทะยานมากก็โอเคเออดีเลยดีดี ผ่านชื่อร้านอะไรนะลืม น้ำย้อยผ่าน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 เรื่อง อิ่มมาก อิ่มแล้วเริ่มง่วงอยากไปนั่งกาแฟต่อนะคะ ไป ไปดื่มกาแฟกัน ร้านนี้สวยอ่ะ
อ๋อร้านนี้เปิดตอนเช้าเลยเช้าเช้าเลยอันนี้เห็นไหมแต่วันนี้มันปิดเหรออ๋อวันนี้วันวันพุธมันปิดแล้วเนี่ยเคยมากินแล้วโอเคอยู่
เป็นขายอาหารเช้าด้วยเหรอ
เอ่ออินดี้มากคนทำ
นี่ไงร้านที่เตรียม ที่เมากับตายครับพี่แล้ว
ใช่ โมไม่พอเสียเชือกเลยนะ
<laughs>
นี่กูอยากได้ที่แบบเนี้ยมึง
โอ้โหมึงไม่กล้าเปิดอ่ะ
แต่ แต่อะไรรู้ไหมเป็นร้านขายแก๊ส
ไหน
นี่
ร้านขายแก๊ส
อืมดั้งเดิม
ร้านขายแก๊สสวยมาก อ๋อแปลว่าเจ้าของบ้านเนาะ
ใช่ ตอนแรกอะมันเป็นบ้านแบบนี้ใช่ไหมแล้วกูก็เข้าไปกลับรถ แล้วด้วยความสงสัยกูก็จอดเลยแล้วกูก็ถามว่า
เออ
ยายตรงนี้เป็นอะไร ขายแก๊สลูก
<laughs> โหร้านขายแก๊ส
<laughs> จ้ะโอเคจ้ะยาย
บอก ขอคุณยายเฮ้ยร้านนั้นก็น่าก็สวยดูนะ แต่ฉันว่าร้าน
ไม่ coffee เบเกอรี่
ฉันร้านนู้นดีกว่าว่ะ
โอเคได้สิกู ร้านเยอะที่มึงไอ้ตรงนี้ก็เป็น Blue Elephant ไง
เอาที่สอนทำอาหารน่ะนะ
เออเดี๋ยวจะไปกินอ่าออเดอร์เบาๆที่ Blue Elephant
อยู่ห้อยบายอิ่มจะตายห่าแล้ว กินน้ำเถอะตอนเนี้ยนี่ คู่รักแห่งปี
นี่ปีหนึ่งครบรอบปีหนึ่งเลย
ก่อนมันก่อน ไม่เป็นไรนะจ๊ะไม่เป็นคนชอบนะจ๊ะ
คู่รักแห่งปี
ทำไมผอมลงผอมลง
โอ
ไปออกกำลัง้
ย
ผอมลงนะมึง
กายมา
สวย
ผอมลง
ออกกำลังกายมา
สวยกันทั่วหน้า
เออ
ไปว่ายน้ำมา
What's your morning coffee?
พอแล้ว Morning จ้ะ
เหมือนคนนมสดอะไรอย่างงี้
ไปไหนอะ
ไม่รู้
ขวาขวา
ขวา
เข้าเมืองเข้าเมืองค่ะ
ขวาก่อนไปไหนไม่รู้
เข้าเมือง
คิดว่านางนางก็อยู่ตรงชอบเพราะว่าตึก
ตอนนี้ก็ไปเดินย่อยหลังจากที่
นางอยู่
กิน
เยอะมากแล้วก็เดี๋ยวก็แดกอีกรอบเลย
เออกินอาหารเช้ามาแล้ว
เออ
เมื่อกี้ไปกินร้านจวนเฮียง เขาบอกมันดังนี่เป็นสาขาสองหรือสาขาแรกอะ
เหลาคาเฟ่แอนด์บาร์สวยเนาะ
สาขาหนึ่ง
เอาที่สาขาแรกเลยเหรอแต่ดูใหม่นะ
สาขาแรกใช่ แล้วเขาก็ปรับปรุงไหมมึง
อ๋อก็ได้
เออแล้วไปไหนต่อ
แล้วพอเดินเดินเล่น
เสร็จแล้วก็หาเรื่องแดกต่อ
แล้วก็ไปหาเรื่องกินกินต่อ
ใช่
กินอะไรดีอะ
อืม
เอาที่ไม่หนักอะ นุ่น
ที่ไม่หนักก็กินลมชมวิวไปก่อน
เออ
ปะงาบปะงาบ
เต็มตัวเต็มตัวร้อนนะเพราะมีคนข้างหลังมาด้วยเพราะว่าเขาจะไปทะเลกันแน่ๆเนี่ย
เขาเออ
กูว่า
เขาชอบอาบแดด จุงสีจะเป็นแปดอยู่แล้ว
วันเดียวก็ได้ เข้าแล้วก็
เขายังมีความหวานแบบจีบกันตลอดเวลาเนาะคนข้างหลังอ่ะ
ใช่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 
แล้วก็อายุวีซ่าอย่างน้อยสิบห้าวัน
อ๋ออืม น่าอิจฉา
สวัสดีค่ะ
ร้านอะไรครับเราอยู่ในร้านอะไรครับ
อ่านไม่ได้อ่านหนังสือเข้ามาเหรอคะ
ชื่อยาว
ชื่อร้านนิก
Nix Artisan ใช่ไหมคะ
นิกอะไรไม่รู้เวียนมีทรงมรองตองอย่างเงี้ย
ทำไมถึงชื่อนิกอ่ะ
เจ้าของร้านชื่อนิก
ทำไมถึง
เจ้าของร้านชื่อนิกไง
ไง
อ๋อร้านชื่อนิกอืม โอเค ร้านก็จะแบบว่า cozy cozy ดีนะฮะ แต่ว่าคนเดินกันมาก็เอือดมาก
เอือดเอือดมากเลย อ้าวถูกใจอ่ะเก๋อ่ะขึ้นรถเราเนาะบอยเดี๋ยว
อะไรนะ
ถูกใจมากเลยโต๊ะนี้เอา
นี่ไงแกต้องมีพกไว้ในรถนะเมียว
เดี๋ยวเอาขึ้นรถเราเลยดีกว่า
เออเวลาไปกันสองคนเนี้ย มา ทะเล แต่งตัวมาเที่ยวทะเลยังไงให้เหมือนกับ นักร้องเพื่อชีวิตอีสัตว์ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนศูนย์อาหารดั้งเดิม
อยู่ตรงถนนแล้ววะถนนถนนดีบุก
ถนนอะไร ถนนดีบุก เป็นที่ที่แบบว่าราคาย่อมเยาแล้วก็รวมอาหารมีทุกอย่างให้กินก็จะมี
รวมแหล่งอาหาร ภูเก็ต แต่ว่าน้ำ
มีแบบ
เทียบเลยแล้ว
อะไรนะมีโอเอ๋วมี
แล้วก็มีโอเอ๋ว
มีปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะสดมีบะหมี่ฮกเกี้ยน
มีเกียน
มีเกี๊ยนทอดมีผัดไทยมี อะไรนะเมื่อกี้เขาเรียกโรบะเหรอ
โรบะ
โรบะคืออะไร
เครื่องในทอดพวกไส้ไส้
อ๋อเป็นเครื่องในทอดเป็นไส้หมูไส้หมูทอดโอเค
ไส้หมา เนี่ยร้านลูกนม
ก็ดีดีนี่เป็นมื้อแรกของวันนะ ไปไปไป
จืดจืด ไปไหนคะ
ไปริมทะเลกัน
ไกลไหมอ่ะ
ไปนั่งจิบไวน์ริมทะเลกัน
โอเคค่ะนั่งคลิปอะไรนะคะ
คลิปไวน์
คลิปวาย
ไปจิบไปจิบดู อุ้ยหอมจังเลยอะพี่
อืมมึงมึงบอกว่ากูว่าอิ่มไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เอาอิ่มก็ได้
เอาชนแก้วค่ะ ฮะชิง เมนนะคะถึงเมน
นางบอกนั่งไหนนั่งนั่งอยู่ไหนนะ
ข้างในมีแอร์
ข้างในข้างใน
ข้างในมีแอร์
ข้างในไหน
ข้างในมีแอร์นางบอก
พอดีเพื่อนมานั่งอยู่แล้วสองคน อยู่ในห้องแอร์สักอย่างคนหนึ่ง
มานั่งไหนมันวะ
ร้อนไง
อ้าวเซอร์ไพรส์จังเลยมาเจอกันโดยบังเอิญอีกแล้ว
ว้าย
อืม
นั่งเลย สวัสดีครับเพื่อน
มีเพื่อนหรือเปล่าคะ
ๆไม่มีไม่แพ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปกันจ้า เรามากันที่ไหนเนี่ย
เทวสมเทวสมค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกวาสมเนาะแต่ภาษาไทยเขียนเทวาสม
เทวาสมแบบว่าที่พักของเทวดา
เออ
นี่ก็เป็นเทวดาทั้งนั้นเลยนะคะที่จะมาพักได้คืนนี้เออ
อ๋อ บท devil ก็จะเป็นแบบ
อ๋อแล้วไอ้นี่ devil devil สม
devil สม
devil สม devil มาพักอะไร
เนี่ยฮะเออ